มุ่งหน้าสู่วัดนางนอง ขอพรเสริมบารมีกับพระมหาจักรพรรดิบนถนนวุฒากาศ ฝั่งธนบุรีใกล้ๆแค่นี้เอง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดนางนองนะครับ ซึ่งอยู่บนถนนวุฒากาศ ซึ่งด้านในนะครับ ก็จะมีพระมหาจักรพรรดิเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะครับ
เมื่อเราเดินลอดผ่านซุ้มประตูเข้าไปด้านในกันแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับพระอุโบสถซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนของพระอุโบสถกันดีกว่านะครับ เราสามารถถอดรองเท้าไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาด้านบนของพระอุโบสถแห่งนี้ และภาพที่เราได้เห็นอยู่เบื้องหน้านั้น ก็เป็นพระมหาจักรพรรดิซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างมาก และเมื่อได้เข้ามาด้านในพระอุโบสถแห่งนี้ เราก็ยังได้ชื่นชมกับความงามของศิลปะฝาผนัง ซึ่งวิจิตรการตา นอกจากนี้แล้วยังมีเทพเจ้าฮกลกซิ่วให้เราสามารถขอพรในด้านการค้าการเงินกันด้านหลังได้อีกด้วยนะครับ และเมื่อมาถึงแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะขอพรกับเทพเจ้าฮกลกซิ่วและพระมหาจักรพรรดิเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ